ตรงนี้ก็เป็นย่านคันไนเอกินะคะ ที่หนิงมาเดินซอยจับแขก และนี่ก็เป็นเอกิที่หนิงจะต้องเดินทางมาโผล่ตรงนี้นะคะ เป็นซับเวย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านเก่าอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ที่คุมิโยยิค่ะ ตรงเนี้ยหนิงเคยมีเพื่อนที่เป็นยากุซ่าแล้วแบบเมียเขาชื่อส้มที่ว่าเมียโดนตำรวจจับอะแล้วเขาไม่มีที่นอนอะเขาก็มานอนแถวนี้นะ เอากล่องเอาลังอะไรมาปู แล้วทุกครั้งที่หนิงทำงานเสร็จแล้วเนี่ยหมายถึงได้งานได้แขกเสร็จ หนิงจะต้องมาหาเขาบริเวณเนี่ยค่ะ เขาจะนอนอยู่นะ ตรงเนี่ยเขาตรงข้างนอกเนี่ยเขาจะนอนรอหนิงอยู่ตรงนั้นเพื่อจะให้หนิงเนี่ยเอาเงินค่ารถอ่ะ เออก็ไม่ใช่เงินค่ารถหรอกก็เพื่อจะหนิงได้เอาเงินไปให้เขา นะคะแล้วเขาก็เก็บเงินอันนั้นอ่ะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบประมาณสิบมังได้เขาก็ไปให้เมียเขาคือส้มก็คือเพื่อนของหนิงนี่เองค่ะ คือมาแถวเนี้ยมันก็นึกถึง story เดิมๆนะ สถานที่ทุกที่อ่ะมันมี อ่าความหลังของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป feel เดิมๆบรรยากาศเดิมๆมี feel ร้องเพลง เล่นเปียโนด้วยนะแม่งเข้ากับบรรยากาศ เนี่ย ก็ที่เดิมๆซึ่งหนิงเคยพาเกิลมาละครั้งหนึ่ง เวลามาย่านเนี่ยหนิงก็ต้องแวะซื้อกับข้าวซื้อนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อยค่ะเพื่อจะให้กลับบ้านเอากลับบ้าน ไปให้ชินยะ เนี่ยร้านนี้ก็คือเก่าแก่ดั้งเดิมมากนะคะ ยาวนานมากเลยดูเลย เขาก็จะมีพวกอาหารแบบเนี้ยไอชินเนี่ยเขาชอบกินอาหารแบบนี้แหละค่ะ พวกทอดทอดพวกชุบแป้งพวกอะไรอย่างเงี้ย โอ้เก่าแก่โบราณมาก แต่เขาก็ยังเปิดกันอยู่เนาะ มาแล้วไปที่คูมิโยยิ สองร้อยห้าสิบยูเยน
領収書が必要な方はボタンを押してください。
ตอนนี้เข้ามาอยู่ในรถไฟฟ้าละ ยังไม่รู้เลยนะว่า รถคันนี้อาจจะเป็นขบวนนี้หนิงอาจจะเคยนั่งมาแล้วก็ได้นะไม่แน่ ถึงแล้วค่ะกุมิโยจิ ตื่นเต้นน่ะ กลับมาที่นี่ทีไรแล้วรู้สึกตื่นเต้นหนิงมาแรกๆหลงนะสถานีเนี้ยเอกิเนี่ย แต่ตอนหลังๆก็อืมนี่เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะที่หนิงมาเป็นปีที่ห้าแล้วค่ะ โอ้ย เหมือนได้กลับบ้านนะคนอื่นอาจจะมองว่าหนิงแบบเวอร์หรือเปล่าแต่ว่า ความรู้สึกของหนิงมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะหนิง happy อะกับการที่ได้กลับมา ตรงนี้อะค่ะ มั่วๆนะเนี่ยมาช่องที่สองไม่รู้ถูกป่ะ น่าจะใช่นะ โอ้ my god ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสถานีตำรวจค่ะ เป็นสถานีใหญ่เลย นี่ไง ถึงแล้วค่ะตลาดกุมิโยยิ นี่ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสถานีตำรวจซึ่งเมื่อก่อนกูกลัวมาก เพราะเราอยู่อย่างผิดกฎหมายไง มันก็มีสุนัขติดหลัง นู่นเป็นร้านทำผมที่หนิงเคย ไปทำผมแต่งงานเขายังเปิดอยู่เลยนะดูดิ ที่มีไฟเห็นนะ คนตอนนี้หนิงก็มาถึงกุมิโยยิแล้วนะคะแถวบ้านหนิงมาอีกรอบละนี่ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้วค่ะที่ได้กลับมาที่เดิมนะคะเวลาหนิงมาขึ้นรถไฟก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะแล้วก็มาเดินซื้อกับข้าวแถวๆนี้เดี๋ยวหนิงจะให้ดูบรรยากาศข้างหน้าเลยดีกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ เหมือนเดิมเลยหนิงมากี่ครั้งกี่ครั้งหนิงก็จะต้องรีวิวเหมือนเดิมเพราะว่าก็ไม่รู้จะไปรีวิวอะไรเนาะกลับมาที่เดิมอันนี้ร้านเหล้าที่เรามาซื้อประจำ เขายังเปิดอยู่เลยอ่ะนี่มีสามสิบปีแล้วนะแต่อย่างน้อยๆหนิงคิดว่าน่าจะมีถึงสี่สิบปีเพราะว่าเขาน่าจะ มาอยู่ก่อนหนิงเนาะ แล้วก็นี่ก็เป็นร้านที่แบบ ขายพวกเต้าหงเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ร้านนี้หนิงก็มาซื้อไอ้พวกเนี่ยปิ้งทอด พวกโคกงโคเกะและให้ชินยะ มีอาหารขายค่ะที่นี่นะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นร้านยาร้านขายยาเดี๋ยวนี้ซบเซาจังเลยอ่ะ ได้กลับมาที่เดิมอ่ะบรรยากาศเดิมๆดูดิคิดถึงอ่ะ เดี๋ยวหนิงจะพาเลาะไปเรื่อยๆก่อนนะคะจนถึงวัดแล้วเดี๋ยวค่อยไปที่หน้าบ้านอันนี้เป็นร้านคุณป้าบาลัสกานะคะ ก็คือโอ้ยอันนี้เขาบอกว่า หนึ่งเก้าสี่ห้าหรอเปิดตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่ห้าป่ะ โอ้แสดงว่าเปิดมานานมากนะ นี่ นี่อันนี้ก็เป็นร้านพวกขนมโมจงโมจิอะไรอย่างเงี้ย ชินยะเขาก็จะมาชอบซื้อร้านนี้เหมือนกันนะคะ อืมมีขนมโมจิขายร้านเดิมเราเลยอ๋อเขามีปลาไหลด้วยอุนางิ นี่มีร้านนี้ด้วยร้านนี้น่ารักเขาก็เปิดมานานแล้วนะ ก็จะเป็นพวกอ่าขนมเด็กๆขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็ชอบมาซื้อขนมเค้กร้านนี้กินนะ บรรยากาศเก่าๆอ่ะอันนี้ข้าวกล่องค่ะเป็นร้านขายข้าวกล่องนะคะ ถ้าเราชอบกินแบบอาหารสำเร็จจ้ะก็จะเป็นพวกทงคัตสึอะไรเงี้ยสามารถมาซื้อที่นี่ได้ค่ะ ร้านนี้เก่าแก่โบราณมากทุกคน สมัยก่อนหนิงอยู่นะ ขายพวกกิโมโนพวกอะไรเงี้ยเขาก็ยังขายอยู่นะ โอ้ยอย่างน้อยๆทุกร้านมีสามสิบอัพสามสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยร้านขายหมวกอันนี้เป็นเสื้อผ้า มีทั้งมือหนึ่งมือสองเป็นร้านของแบบคุณป้าโอบาซังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม คิดถึงบรรยากาศเก่าๆจังเลยจริงๆซอยเนี้ยก็เดินไปบ้านหนิงได้นะเมื่อก่อนหนิงจะมาซักผ้าอยู่ตรงขวามือตรงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะเมื่อก่อนมันเป็นที่ซักผ้านะแล้วหนิงก็จะเอาจักรยานมาจอดแถวนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มานั่งเล่นปาชิงโกะ อ๋อเอ๊ะแต่วันนี้เราไม่เห็นปาชิงโกะเลยว่ะ ไปค่ะ ก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะ มันซบเซาเก่าแก่มากร้านนี้ปิดไปแล้วค่ะดูดิ เนี่ยเก่าแก่เป็นร้านอาหารจีนเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยก็ชอบมาซื้อกินนี่ค่ะร้านผลไม้ ร้านผลไม้ร้านนี้นะพอตอนเย็นๆเนี่ยเขาก็จะลดราคาเราสามารถมาซื้อได้นะในตอนเย็น เดี๋ยวดูสตรอเบอรี่อะไรโอ้ยสตรอเบอรี่ที่นี่ถูกมากนะทุกคน ดูดิ สามร้อยเยนน่ะถูกกว่าเมื่อวานอีกนะแล้วดูเดสตรอเบอรี่เขาย้ายใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ยสามร้อยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องจัดซะหน่อย สามร้อยอันนี้ร้อยเยนนะคะทุกคน ร้อยเยนเนี่ย ร้อยเยนก็ตกยี่สิบห้าบาท ถูกมากเลยอ่ะ อืมอันนี้มีมันด้วยค่ะ เป็นมันอันนี้เป็นมัน เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องซื้อกลับไปกินหน่อยละเนี่ย ไปร้านนู้นก่อนไปร้านนู้นก่อน เป็นร้านเนี่ยแถวบ้านเก่านี้ทั้งนั้นเลยอุ้ยมีอพาร์ตเมนต์เกิดใหม่หลายที่เลยอ่ะ นี่นี่คืออพาร์ตเมนต์หลังใหญ่ อันนี้เป็นตึกเก่า ที่เมื่อก่อนหนึ่งชอบมาซื้อไอ้ขนม อะไรนะ เคฟร้านนี้ ก็มีร้านแว่น มีร้านขายรองเท้าด้วย มีร้านดอกไม้หนิงก็เคยมาซื้อด้วยนะร้านเนี้ย ซูเปอร์มาร์เก็ต เนี่ยคือถิ่นเดิมหนิงทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะข้างบนก็จะเป็นวัดนะเดี๋ยวหนิงจะขึ้นไปไหว้พระซะหน่อย นี่ค่ะแล้วก็เดินมาถึงวัดบนภูเขา คุมิโยยิแล้วนะคะแถวบ้านหนิงเองจ้า ไหนๆมาก็มาไหว้พระสักรอบก่อน หนูมาแล้วค่ะเจ้าแม่กวนอิมสวัสดีค่ะ ขอพรรอบที่ห้าค่ะ ขอให้เจอชินยะ มาห้ารอบแล้ว ก็ยัง โอ้ไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไร ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะหนิงก็มาถึงบนวัดที่เอ่อบนภูเขาใกล้ๆบ้านนะคะคือคุมิโยยิแต่ว่ามาครั้งนี้ก็มาขอพรเหมือนทุกๆครั้งที่เคยมาขอพรว่าขอให้ได้พบกับชินยะสักครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าหนิงอะ ทำแบบนี้มาห้าปีละมาห้าครั้งแล้วนะคะก็ในเวลา สิบปีที่ผ่านมาน่ะหนิงมาห้าครั้ง นะหนิงก็ไม่ได้คาดหวังมากถึงไม่เจอก็ไม่เป็นไรค่ะหนิงก็มีความสุขกับการที่หนิงได้กลับมาที่เดิมๆที่หนิงเคยอยู่แล้วก็บนนี้หนิงเคยมากราบไหว้ขอพรบ่อยมากนะคะเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากที่บ้านส่วนใหญ่ก็จะเมาเม็ดแล้วก็ขึ้นมา <laughs> ก็ไม่รู้นะก็เย็นๆบางทีสโหลสเลสโหลสเลก็มานะแต่เวลาสติดีๆก็มานะไม่ใช่ว่ามาเมาตลอดอะไรเงี้ย ก็ปั่นจักรยานมาค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นบนเนินเขาก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวหนิงจะไปที่บ้านนะบ้านที่หนิงอยู่กับชินยะนะคะ ก็อยากจะไปนั่งเล่นๆตรงนั้นสักพักหนึ่งเดี๋ยวหนิงพาไปดูแล้วกันนะคะว่า เอ่อบางคนอาจจะยังไม่เคยติดตามเรื่องราวของหนิงนะคะก็โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปที่หน้าบ้านหนิงนะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ใกล้จะถึงบ้าน Eri อีกแล้วจ้า ตอนนี้เดินเลาะริมคลองมานะคะ ริมคลองตัวนี้ก็คือ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหนิงปั่นจักรยานมาแถวนี้ใช่ปะที่บอกว่ามาดูปงดูปลาอะไรอะตอนนี้ก็ยังมีปลาอยู่นะคะ แล้วก็ยังเยอะอยู่ด้วย แต่ว่าก่อนเนี้ยมันจะมีปลาคาร์ฟเยอะมาก อยู่นี้ปลาคาร์ฟไม่เห็นเลยนะ มันก็จะมีแต่ตัวสีดำ เขาก็เรียกปลาคาร์ฟป่ะสีดำโอ้ยตื่นเต้นนะเดินกลับมา ไม่น่าเชื่อเนาะสามสิบปีผ่านไปมันไวมาก โอ้ไวจริงๆ ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยเนี่ยดูฝั่งนู้นเนี่ย เขาจะมี มีแบบมีทางเดินให้เดินใช่ป่ะแต่แต่เมื่อก่อนนี้ไม่มีนะ สมัยก่อนเขาไม่ได้ทำค่ะ ก็คือลงไปไม่ได้ อืม เดี๋ยวนี้มีทางเดินละ แล้วคนก็มาเดินเล่นกันเยอะแยะเลยอุ้ยมีต้นซากุระอ่ะ ต้นซากุระก็ยังยังออกอยู่นะร่วงจะหมดอยู่ละเหลือนิดๆหน่อยๆเองค่ะปะหลอมปะแหลม โอ้ยบ้านหลังนี้เก่าแก่มากเลยเนี่ย สามสิบปีดูบ้านหลังนี้ เมื่อก่อนหนิงจะคิดว่าบ้านหลังนี้สวยมากเนี่ย เพราะว่ามันเป็นหลังเดียวที่ปลูกสร้างแบบโดดเด่นนะนะในสามสิบปีที่แล้ว นี่ค่ะ จริงๆเดินได้ทั้งสองฝั่งนะฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้แต่หนิงมีความรู้สึกว่ามันก็ยังสะอาดเหมือนเดิมนะ แล้วก็เหมือนไหล่ทางมันกว้างขึ้นเปล่าวะ เออแต่จริงไม่กว้างหรอกเท่าเดิมแหละ เดินอีกหน่อยนึง โอ้อันนี้หลังนี้เพิ่งสร้างใหม่แน่นอนเลยเนี่ยหลังเนี้ยเพิ่งสร้างใหม่ เมื่อก่อนนี้ไม่มีไง ก็มีบ้านหลังใหม่โผล่ขึ้นมาหลายหลังอยู่นะ เมื่อปีที่แล้วยังมากับอีเกิลอยู่เลยดูดิ เวลาผ่านไปไวมาก ปีปีหนึ่ง ไวเนอะแล้วยี่เอ๊ะแล้วสามสิบปีผ่านไปมันไวแค่ไหนคิดดูดิ ตั้งแต่ปีสองห้า สามห้านะ สี่ห้าป่ะวะ สามห้าสองห้าสามห้าใช่ใช่หนิงอยู่แถวนี้นะตั้งแต่ปีสองห้าสามห้า เพราะว่าหนิงมาญี่ปุ่นอะปีสองห้าสองเก้าค่ะ โอ้ยร้านทำผมนี่ยังอยู่อะดูดิ ป่านนี้คนทำไม่แก่แล้วเหรอวะ เนี่ยร้านเดิมเลยนะเนี่ย เก่าแก่มาก ทำไมหน้าบ้านเรามันมีหญ้าขึ้นรกจัง นี่บ้าน Eri ใกล้จะถึงแล้วรู้สึกว่าหน้าบ้านเราจะมีต้นซากุระอยู่นะ แล้วก็ยัง เหลือต้นเหลือดอกซากุระอยู่เยอะพอสมควรเมื่อกี้เห็นแวบๆใช่ด้วยอ่ะ มีมีซากุระยังอยู่ค่ะยังร่วงไม่หมดเลย เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงนั้นนะ โอ้ย สภาพตรงนี้มันเปลี่ยนไปเนาะ คือมันรกอะข้างล่างรกมากเลยอะตรงคลอง เฮ้ยต้นซากุระยังอยู่เว้ย นี่เห็นไหม ต้นซากุระต้นใหญ่มาก ยังอยู่อ่ะ สวยมากเลยอ่ะ อุ๊ย เราโชคดีจังเลยที่เรามาเจอต้นซากุระนะ นี่แล้วบ้านหนิงก็หลังสีขาว อืม โอ้ ต้นนี้ซากุระสวยงามมากเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ย เหลือเยอะเลยอ่ะ แต่ต้นเนี้ยร่วงโรยหมดละ และนี่ก็บ้านหน้าบ้านเราจ้า ทุกคนตอนนี้นะคะ หนิงก็กลับมาถึงหน้าอพาร์ตเมนต์เหมือนเดิมนะ นี่ก็เป็นครั้งที่ห้าละที่หนิงกลับมาที่นี่นะคะ แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้เจอชินยะ หนิงก็อยากจะบอกว่าหนิงอาจจะเอ่อมาเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ หนิงคงจะไม่ได้มาที่นี่ละ เพราะว่าการมาตามหาชินยะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะ คือหนิงก็ไม่รู้จะทำไงที่จะได้เจอเขานะคะ บางคนอาจจะบอกว่าทำไมถึงไม่ไปอำเภออำเภอหนิงทำหมดทุกอย่างแล้วนะ การตามหาชินยะถ้าจะให้เจอมันต้องใช้ตังค์ค่ะ แต่ว่าหนิงคิดว่าหนิงไม่มีความจำเป็นถึงขนาดนั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหนิงแค่มีความรู้สึกที่ดีๆ แล้วก็คิดถึงที่เดิมๆที่เก่าๆ มันมีความผูกพัน หนิงก็เลยกลับมาที่นี่นะคะ สาเหตุที่หนิงคิดว่าจะไม่อยากกลับมาที่นี่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าหนิงอ่ะไปเจอเอ่อคนเร่ร่อนพวก homeless อะค่ะ ตรงที่หนิงเช่าโรงแรมโฮสเทลอยู่แถวๆอิเซสกิโจอะค่ะ แล้วแต่ละคนเนี่ยแบบอายุก็ห้าหกสิบละ หลายคนก็ไม่มีงานทำไปรองาน บางคนเมา บางคนสภาพแบบ คืออย่างที่เรารู้ๆกันอะนะว่าสภาพเป็นไงพวก homeless อะ แล้วทีนี้หนิงก็เลยนึกในใจนะว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเราเจอชินยะในสภาพแบบนี้เราจะทำยังไงวะ เออ หนิงจะ หนิงจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง คือหนิงอะรับได้นะ ไม่ว่าชินยะจะอยู่ในสภาพแบบไหน แต่หนิงจะทำยังไงให้เขาดำเนินชีวิตได้ต่อไป อันเนี้ยหนิงก็คงจะแบบ ไม่รู้จะทำยังไงกับตัวเองนะคะ แล้วหนิงก็เลยคิดว่าคงจะต้องหยุดการติดตามหาชินยะไว้แค่นี้ก่อน แล้วเพราะว่าหนิงมาญี่ปุ่นทีไรหนิงก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย โยโกฮาม่า โตเกียว ไม่ได้ไปไหนสักทีนึงนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้รับรู้อะไรกับหนิง <laughs> ว่าหนิงมาตามหาเขาเนี่ย อย่างที่หนิงบอกอ่ะ การตามหาชินยะมันต้องใช้เงินนะคะ แต่หนิงก็ไม่มีความสามารถที่จะเอาเงินไปติดตามหาชินยะ เพราะเจอแล้วหนิงก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่กับชินยะนะ ก็แค่อยากจะขอบคุณ อยากขอโทษ อยากขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอ่ะพาหนิงออกมาจาก เอ่อ ในซ่องนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตหนิงดีขึ้น เวลามันผ่านไปผ่านไปอ่ะเราจะรู้ว่าผู้ชายคนไหนอ่ะดีกับเรานะคะ เพราะว่าหนิงอ่ะพ้นโทษออกมาสามปีกว่าหนิงมาเจอชินยะเนี่ยแล้วหนิงรู้สึกว่า ผู้ชายที่ดีที่สุดเนี่ย ก็คือชินยะเพราะหนิงอ่ะพ้นพ้นโทษออกมาหนิงไม่ได้มากับชินยะแต่หนิงอ่ะไปกับผู้ชายอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ไม่ประสบความสำเร็จชีวิตมันก็ล้มเหลวนะอย่างน้อยอ่ะในชีวิตเราอ่ะก็ได้เจอคนที่รักเราจริงนะแล้วก็ ทำทุกอย่างเพื่อเราจริงๆอ่ะอย่างน้อยหนิงก็ได้เจอละนะคะ แล้วก็จากนี้ไปก็ขอให้ชินยะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขเพราะหนิงไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะ ก็เอาเป็นว่าต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ถ้าเกิดว่าหนิงทำให้ทุกคนผิดหวังเพราะว่าหลายคนก็มาอวยพรหนิงอยากให้หนิงได้เจอและเรื่องราวของหนิงมันจบแบบไม่ได้ happy ending หนิงก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วยหนิงออกค่าตั๋วเครื่องบินให้ออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางขอบคุณทุกๆครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคุณโมนาคุณนกนะคะแล้วก็คุณหนูนารอบนี้ก็คือคุณนกกับเฮียป้อนะคะที่ support หนิงทุกอย่างเลยหนิงมาญี่ปุ่นสิบครั้งเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่หนิงแบบโคตร happy เลยเพราะมาแต่ละครั้งไม่เคยได้ไปกินไปเที่ยวไปแบบเมา <laughs> อะไรขนาดนี้แล้วก็ทำให้คุณนกหมดเงินไปเยอะมากนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้คุณนกกับเฮียป้อร่ำรวยยิ่งขึ้นแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนกและเฮียป้อด้วยนะคะก็เอาเป็นว่า ต่อไปเนี่ยหนิงก็คงจะไปเมืองอื่นบ้างละถ้าหนิงมีโอกาสได้มาโยโกก็จะแวะมาที่นี่แต่ถ้าไม่มีโอกาสได้มาที่นี่หนิงก็คงจะไปเอ่อไปเที่ยวที่อื่นบ้างนะคะเพราะว่าในญี่ปุ่นเนี่ยยังมีอีกหลายพื้นที่มากที่น่าสนใจแล้วก็สวยงามหนิงอยากเชิญชวนทุกคนที่คิดอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะขอให้มาเที่ยวญี่ปุ่น ที่เนี่ยค่ะมันเป็นวัฒนธรรมที่น่ารักมากนะคะแล้วก็อากาศดี คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ก็ค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวอันตรายขโมยโจรอะไรมันก็ไม่มีหนิงคิดว่ามันปลอดภัยดีค่ะก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่แล้วมันก็จะมีทั้งหน้าหนาวมีหิมะมีฤดูใบไม้ร่วงมีฤดูใบไม้เปลี่ยนสีคือครบหมดทุกสิ่งอย่างนะคะมาญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ตอนนี้เข้าง่ายนะวีซ่าก็สิบห้าวันนะ เอาเป็นว่าวันนี้หนิงก็ไปก่อนละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามเรื่องราวเอลี่กันมายาวนานมากนะคะขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะถ้าหนิงทำให้ทุกคนไม่ได้ happy ending อย่างที่ทุกคนได้คาดการณ์เอาไว้นะคะ ก็ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
It's time that I confessed it, what I have neglected. I stole a heart then left it to break right on the floor. Regret has left me totally undone. Well, hope this helps someone.
I thought I held the power, but that theory has soured. I soon learned that power can bring you to your knees when it's used against the ones you love. Well, hope this helps someone.